สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ วันนี้ผมมีรถเจ็ดสปีดเกียร์ธรรมดานะครับผมมาให้พี่น้องชมนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับผม รถปี สองพันสิบสอง นะครับ เลขสวยนะครับผมนะ สีไม่สวยแต่เครื่องเกียร์ดีนะครับผมขับทางไกลได้เลย ราคา สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นรุ่นตัว G นะครับผม ประทานโทษนะครับผม น่าจะเป็นรุ่นตัว G เพราะว่ามีถุงลมด้วยคันนี้มีถุงลมซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนฝั่งนู้นมีมีหรือเปล่านะครับแต่ที่นี้เนี่ยคือมีถุงลมเป็นรุ่นถุงลมนะฮะตัวนี้รุ่นถุงลมนิรภัยเลย เป็นเกียร์เจ็ดสปีดนะครับผม นะครับ สตาร์ทดูก่อนติดไหมทีเดียว เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ทีเดียวติดเลยนะครับผม แต่ดังนะครับเดี๋ยวทดลองกระจกก่อนรถสามหมื่นเก้าพันนะครับผม อ่า โอเคครับผมลง โอ้ลงนะครับผม ลงนะครับ โอ้ประตูใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับผมรถสามหมื่นเก้าพันนะครับผม แต่ โอเคนะครับผม ขับทางไกลได้เลยนะครับผม ส่งได้แค่พรุ่งนี้นะครับผมเลยไปนั้นก็คือไม่ได้ส่งแล้วนะครับเพราะว่าติดสงกรานต์แล้วนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าถุงลมนิรภัยคู่หรือเปล่า สามหมื่นเก้าพี่น้องสามหมื่นเก้านะครับ โอ้คันนี้ถุงลมซ้ายขวาตรงนี้ลูกหนึ่งตรงนี้ลูกหนึ่งนะครับผม นะครับเป็นตัว G นะครับผม ปีห้าหกนะครับคันนี้ปีห้าหก อืม ปีห้าหกนะครับทดลองก่อนเดี๋ยวดูคู่มือนะครับนี่คู่มือ นะครับ ปีห้าหกหรือปีห้าห้าดูก่อนแต่เป็นลุงเป็นถุงลมนิรภัยคู่นะครับ ปีห้าหกนะครับผมปีห้าหกนะครับ อ่ะพี่น้อง เกียร์ธรรมดาถุงลมนิรภัยคู่นะครับ มีคิ้วกันสาดด้วยนะจะมีฝุ่นนิดนึงนะพี่น้องฝนมันตกเมื่อกี้นะครับ อืมภาษี หกเก้านะครับผมภาษีหกเก้านะครับ สามหมื่นเก้านะครับผม ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ อ่าราคานี้ไม่รวมส่งนะครับผมสามหมื่นเก้า อ่ารุ่นนี้ปรับไฟฟ้านะทดลองกระจกไฟฟ้าดูนะครับผมฝั่งนี้ ไฟฟ้าอ๋อนะครับผม ตัวนี้ไฟฟ้า ไฟฟ้าปกตินะครับไฟฟ้าปกติกระจก นะครับผม โอเคนะครับอ่ะสนใจก็โทรมาเด้อครับเด้อ นะครับผมสามหมื่นเก้าเบาะก็มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับผม อ่ะสามหมื่นเก้านะครับ รถใช้น้ำมันและ ซี เอ็น จี สองระบบนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หก ครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หก ครับผม ขอบคุณครับ